Wake up in the morning feeling like P. Diddy.
Hey, what up, girl?
Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city.
Let's go.
Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. 'Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite C Ds, pulling up to the parties, trying to get a little bit tipsy.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพวกเรารักเล่น ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่โรงเรียนวิทยาลงกรณ์ให้ทายว่าอยู่จังหวัดอะไร ดูจากสภาพรอบๆดู
ใต้แน่เลย แก่แล้ว
ไม่ใช่
เหนือเหนือ
ใช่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 กรุงเทพ
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อ
จริงเหรอที่เนี่ยค่ะเป็นโครงการของในพระราชดำริของในหลวงค่ะ ซึ่งเขาให้อนุรักษ์เกี่ยวกับป่าชายเลน แล้วที่นี่ก็แบบว่าเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ไปเยอะมาก เออ
เฮ้ยเมื่อกี้เราแอบเห็น
ปลาตีน
เฮ้ยใช่ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
มีตัวเงินตัวทองด้วย
ใช่ แล้วเขาก็มีการทำแบบพวกน้ำหมักชีวภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย
มาเต็มมากเลย
ไปดูไหม
หรือเปล่าไปดูเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปดูป่าชายเลนให้เต็มเต็มตาดีกว่า
Yeah, man. So we back in the club with our bodies rocking from side to side, side, side to side. Thank God the week is done. I feel like a zombie gone back to life, back, back to life. Hands up.
อันนี้ไม่ต้องกินข้าว
เฮ้ย มีกล้วยให้กินด้วย ตลอดทางจะมีกล้วยให้กินตลอดทาง
ไม่ใช่แล้วแหละ
ไม่ต้องกินข้าวมา
เออมากินกล้วย
กินกล้วย ที่นี่อยู่
เขาน่าจะเอาไว้ให้พวกกระแต
อ๋อ นึกนึกว่าเอามาให้เรากิน
ก็ก็จะกินก็ได้ กินไหม
ไม่ไหวไม่ไหว
กินไหมกินไหม
เดี๋ยวชิมเปล่าชิมเปล่า
น่ากินเนาะ
เออแต่มันก็กินได้นะจริงๆ ถ้าเราจะกินก็กิน จริงถ้าเรามาก่อนหน้านี้สักสองสามวันนะคะ เราก็จะได้ร่วมปลูกป่าชายเลนกับ กิจกรรมที่เขาจัดมาด้วย แต่พลาดพลาดไปไม่เป็นไร
นกนกนก
ไหน
นั่นน่ะกินกล้วยอ่ะ เฮ้ยเคยได้ยินแต่ค้างคาวกินกล้วยเพิ่งเคยได้ยินนกกินกล้วย
อันนี้เราเห็นกับตาเลยไง ไม่ต้องเห็นไม่ต้องได้ยิน เราจะเข้าโพรงป่าต้นป่าโกงกาง มาเร็วเพื่อนๆ มาเลย
Down, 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 down. Hands up. When the music drops, we both put our hands on my
บรรยากาศดีมาก
think I remember.
ป่ากงกลางมันเอาไปทำอะไรได้มั่ง บางทีก็เยอะเกินอ่ะ
ต้นกงกลางเนี่ยเหรอ
เออเออต้นกงกลางอ่ะ
เออเขาไปทำอะไร
เขาว่าเขาบอกว่าเอาไปทำถ่านจะได้ถ่านที่คุณภาพดีที่สุด
อืม
แล้วก็เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้
จริงอ่ะแสดงเราทำเก้าอี้ ต้นแค่นี้เนี่ยนะ
เออว่ะ
เอาไปทำเก้าอี้
ได้ได้ก็ลองต้น
อ๋อ
เออ
แต่แม่งยั้วเยี้ยมากอะโคตรลุงลังอะ
เอ้ยถ้างั้นเราก็ โค่นป่ากงกลางให้หมดเลยได้ไหมแล้วเอาไปทำเก้าอี้มันน่าจะรวยนะ
แต่มันเอาไว้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำใบอ่อนด้วย
อ๋อ
อนุบาลอนุบาล
เอออนุบาลสัตว์สัตว์เล็กๆน้อย
เออเคยเรียนอยู่มีพวกปลาตรงปลาตีน
ๆต้องเข้าตอนสามขวบต่ำกว่านี้ห้ามเข้า
ไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นเด็กโขก
เฮ้ยแต่ก็ดีเนาะถ้ามันขึ้นเยอะอย่างเงี้ยมัน ไม่ร้อนเลยอ่ะ
ใช่
ดูจาก อุโมงค์กงกลางนี้แล้วก็สวยด้วย
ยุงเยอะด้วย เมื่อกี้โดนกัดก็เยอะ ตกตายตายหมด พื้นที่กว้างมากค่ะ แต่ว่ามันจะมีอีกที่หนึ่งที่เป็นเฉพาะจุดชมวิวอะไรเงี้ย แต่ที่นี่เขาจะเป็นแบบว่า เป็นพื้นที่ป่าชายเลน เดินมาทั่วแล้วเนี่ย รู้หรือเปล่าว่าป่าโกงกางมีความสำคัญยังไง
อืมก็ นอกจากที่จะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำแล้วนะ
อืม
ก็ยังสามารถช่วยชะลอคลื่นสมมติว่ามีพายุเข้าฝั่งเนี้ยก็สามารถช่วยชะลอคลื่นแค่
ลดความรุนแรงของภัยธรรมชาติ
อืม
เออแล้วก็ระบบนิเวศ
แล้วก็ ถ้าป่าชายเลนมีความอุดมสมบูรณ์แสดงว่าพื้นที่นั้นก็มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยเหมือนกัน
ใช่
ไปเลย
ตามตามตาม
ชิว
จะมัวกังวลไปทำไม ปล่อยใจลอยไปให้สุขสบาย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่จุดชมวิวที่หนึ่งในเขตเทียนทะเลนะคะ ซึ่ง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยแบบสัตว์อะที่อยู่ในป่าชายเลนอีกอย่างหนึ่งนอกจากพวกปู แสมปลาตีนอะไรอย่างเงี้ย สัตว์อีกอย่างหนึ่งก็ ลิงแสม
เออ ลิง
อ๋อลิงใช่ไหมลิงอ๋อลิง
ลิงลิงลิง ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีจุดที่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละ เป็นเขาเรียกว่าถิ่นเมืองคุณกะลาค่ะ ทำไมถึงเรียกว่า
มีอนุสาวรีย์ด้วย
อ่า มีอนุสาวรีย์ด้วย ทำไมถึงเรียกว่าคุณกะลา
ก็ตอนแรกเป็นลิงจากที่นี่แหละแต่ไม่มีชื่อแต่พอดีว่ามีคนเอากะลามาวางแล้ว ตัวเนี้ยเกิดซนมากก็เลยเอามือล้วงเข้าในกะลา
อ๋อ
แล้วมือก็ติดเอาไว้
ติดในกะลาเลย
ติดในกะลาเลย เอาออกไม่ได้มือก็เริ่มเน่า ในหลวงก็ทรงเห็นแล้ว ก็เลยทรงนำไปรักษาที่ในวัง ก็เลยเรียกว่ากะลาพอแต่พออยู่ในวังอ่ะ ก็เลยต้องเรียกว่าคุณ
อ๋อเหมือนคุณทองแดง
ตอนแรกก็ชื่อกะลา
แล้วเราก็ลาไปกับ
ภาพ
พระอาทิตย์ตก
ค่ะ
และลิง
ลิงลิงลิง
และบรรยากาศ
วันนี้ก็ทั้งวันแล้ว
ท่ามกลางกรุงเทพเชื่อไหมว่าที่นี่คือกรุงเทพ
งั้นวันนี้เราสี่คนต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
รักเลน
รักเล่น รักเล่น
เย้ เวลาถ่ายรูปแล้วมันมีความสุข ได้เห็นมุมมองโลกในมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่น ก็เลยชอบถ่ายรูป
ถ้าเกิดสมมติเราเดินไปตัวเปล่าใช่ปะ มันก็เหมือนแค่เห็นอะเออแค่เห็นมองๆแล้วก็ผ่านไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีกล้องมาด้วยเราก็เก็บสิ่งที่เราได้พบได้เจอมาอะไรเงี้ยในหลาย ๆ ที่ก็เก็บมาดูให้เป็นแบบเป็นความทรงจำความประทับใจของเราอะไรเงี้ย
ชอบนะแบบไปไหนอะแล้วมันได้ภาพกลับมาแล้วแบบเป็นภาพที่สวยหรือไม่สวยก็ตาม แล้วแต่ฝีมือของเรา
แม้จะถ่ายไม่สวยนะ บางบางรูปอาจจะเบลออะไรอย่างเงี้ยโฟกัสไม่ชัดอะไรก็ได้ แต่มันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง รักเลน
รักเลย
เย้